อีก500 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
อีก500 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย โอ้ยดูนะคะหมอกบนภูเขาสวยมาก
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
เบี่ยงขวา
อีก300 เมตรวิ่งตรงต่อไป
ก็มาเลี้ยวตรงนี้นะบ้านท่าดีหมี นี่เรากำลังจะใกล้ถึงแล้วนะคะใกล้ถึงสกายวอล์กแล้ว เลี้ยวตรงท่าดีหมีมาก็จะเป็นหมู่บ้าน ดูบนภูนะคะดูบนภู โอ้โห หมอก สุดยอดเลย
วิ่งตรงต่อไป
ระวังนุ่ง
อีก600 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย
อีก600 เมตรเลี้ยวขวานะคะ คือมันก็เป็นการมาครั้งแรกของเราทั้งคู่เลยนะคะเราก็มาตาม GPS ก็จะได้ยินเสียงนุ่งสิริ <laughs> บอกทาง แล้วก็เราอาศัยตามรถตู้คันข้างหน้า โอ้โหต้องระวังนะคะ คือถนนแคบมาก ก็นี่เราเข้ามาแล้วก็ซื้อตั๋วนะคะซื้อตั๋วเสร็จตรงนี้ก็ได้ตั๋วมาก็มีตั๋วดูชมปางช้างด้วยแล้วก็ดูสกายวอล์กก็ เดินผ่านมาจุดนี้ตรงนี้นะคะแล้วก็มาแลกเอารองเท้านี่รองเท้ากัน เอาลื่น เนาะก็ทีนี้ก็มารอรถ หิวไหมพี่แบงค์หิวไหม มีข้าวจี่นะเอาไหม
ทำยังไง
ไปไหนเนี่ยอ๋อจุดขึ้นรถ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
คันหน้าสุดอ๋อ ก็เดินออกมาเรื่อยๆแล้วก็ไปขึ้นรถ
รถไปเรื่อย
ส้มโอลูกละ20
ถูก
5ลูก100ที่รักไปหน่อย
น้องทำเลย นี่ที่รักสองแห่งนี่ นี่เอานี่
<laughs> เออเหรอนะเนี่ย ขึ้นกล้องนะเนี่ย ต่อไประวังมีคนมาขอลายเซ็นนะ
เอาแล้วนะเอามาใส่เนี่ย
<laughs> นี่คืออะไรนะ ตรงนี้คืออะไรนะ
จุดขึ้นรถ
หันหน้ามาสิ ขึ้นรถไปไหนคะ
สกายวอล์ก
โอเค เราจะขึ้นรถไปสกายวอล์กกัน มันก็กำลังเดินชิวๆเอาใหม่เอาใหม่
เย้ Yeah.
ตัวเล็กนะเราเนี่ยตัวใหญ่กว่าเยอะเลย
แบบ
ไถไปชนที่แบงค์ แต่ว่ามัน
มันก็สูงอยู่
ทำไมมันดูขาว
ชันไหมอะชันป่ะ
พร้อมยังมาสูงเท่าตึก
ตัวนี้ถ่ายอะไร
30 ชั้น มาได้แล้ว พร้อมจะเสียวยัง เนี่ยได้ภูเขาเต็มๆเลย
30 ชั้นน่ะ
ดูมุมนี้สิสวยมากเลย
เออสวยสวย
ถ่ายหนูนี่ ถ่ายหนูนี่ <laughs> ถ่ายหนูนี่แต่ว่าถือไม้อยู่ <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงสกายวอล์กแล้วนะคะ ก็สูง เท่ากับตึก 30 ชั้นเลยนะ หลังจากมาเชียงคานเสร็จเราก็มาที่นี่ต่อ ถ้าใครอยากมาก็จะมีตั๋วช้าง 80 คือรวมตั๋วช้างแล้วก็ตั๋วขึ้นสกายวอล์กแล้วก็ตั๋วรถด้วย
ที่รักลื่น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 ต้องระวังน้ำเปียกเลยนะ
80 บาท ต้องระวังมื่นนะคะระวังมื่น ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง อ๋อ พื้นเปียกแต่ก็ไม่ลื่นเท่าไหร่นะ ไม่ลื่นเท่าไหร่
ลื่นลื่นอย่าประมาทลื่น
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไปเลย ค่อยๆย่อง ระวังมื่น ระวังลื่นนะครับ
ถ่ายเปลี่ยนครับ
มาอยู่ฝั่งนี้ มาอยู่ฝั่งนี้จะเห็นน้ำโขง หมายถึงถ่ายข้างโน้นเนาะ ถ่ายข้างหน้าเหรอคะ
อืม
ไปเลย ไป โอ้ย ดูสิ พี่แบงค์ดู
ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
ผ่านมือถือนี่ก็สวยมากเลยนะ ถ่ายตรงนี้หมายถึงอะไร
อืม
อ่ะ ถือไป โห เดินแบบไม่กลัวเลยนะ โอ้ย ด้านข้างวิวภูเขา หมอกสวยจัง โอ้ มีบ้านคนด้วย นู่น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  เนี่ยมีบ้านคน ฝั่งทางนู้น เห็นหมอกไหมอยู่ไกลๆนู่น ตึก30ชั้นจริงหรือเปล่า ไม่น่าใช่เนาะ แต่ก็อาจจะใช่ก็ได้ เพราะเรามองจากตรงนี้ ถ้าเรามองจากด้านล่างขึ้นมาคงสูงแน่ มีพระด้วยนะคะบนนี้เดี๋ยว จะให้เพื่อนๆดู นี่ไง องค์ท่านใหญ่มาก ก็ไหว้พระขอพรเสร็จแล้วก็ เดินเที่ยว ชมวิวธรรมชาตินะคะ ถ้ามาช่วงนี้ ก็คล้ายๆกับหน้าฝนคนก็จะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เนาะ มาแล้วนะ มาแล้วนะ สกายวอล์กมาแล้วนะ มาแล้วนะ คนกรุงเทพก็ยังถ่ายรูปอยู่นะคะ <laughs> สงสัยจะชอบแหละ จะถึงบ้านกี่โมงก็ไม่รู้ แอบเป็นห่วง แอบเป็นห่วง สวยเนาะ ดูน้ำเติมพลังนะจ๊ะ มีใครเห็นพญานาคไหม ก็แน่นหนาไม่ต้องกลัวอันตรายเลยเนาะ แน่นแน่นหนากระจกหนามาก อาคารก็สูงใหญ่ มาแล้วนะ สกายวอล์ก ไงบ้างคนกรุงเทพ คนสุพรรณ <laughs> ฮักค่อยย่องนะ ไม่ยอมเดินมาเลยค่ะ สงสัยจะไม่กลับ <laughs>
สวย
ก็ โชคดีนะคะ คือโชคดีมาก ตลอดการเดินทางเลยคือ เอาจริงๆพอมาถึงที่นี่กลัวเหมือนกันเนาะ เพราะว่ากลัวฝนตกปรอยๆ แล้วเราจะต้องเดินตากฝนเดี๋ยวไม่สบายกัน แต่พอมาถึงนะ คือ ฝนหยุดแล้วทำให้เราเดินเที่ยวได้ มาเถอะ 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 เขาไม่ยอมเดินมาดูสิ เขาจะไม่กลับบ้าน ขณะนี้คุณอยู่ในวิดีโอนะ คุณจะกลับบ้านแล้วหรือยัง ถ่ายใหญ่เลยอะ <laughs> ไปตามเขากลับบ้านกันเถอะ
ละซากุระ
เราเจอพี่เขาใจดี
<chuckles>
เดี๋ยวของพี่มีแบตอยู่ไหมครับ
มากถ่ายรูปให้
มี
ถ้ามีสายชาร์จมาเดี๋ยวพี่ชาร์จไว้ที่เรือนรับรองก็ได้นะครับ
ครับ
ครับ เพราะว่ามีที่ชาร์จอยู่
เขา
อ๋อขอบ
ปลั๊กไฟ
อ๋อมีที่
โอ๊ยขอบคุณมาก
ชาร์จได้ครับชาร์จได้ชาร์จได้เลยครับ
ชาร์จให้ด้วย
มีพาสายชาร์จมาไหมครับ
พี่จะชาร์จแบตเหรอ
เปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ๆขอบคุณ
ขอบคุณ
ได้
มากครับพี่
มากค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่เอากล้องมาได้ครับ
พี่
เดี๋ยวผมถ่ายมุมนี้ให้ก็ได้
โอ๊ย น่ารักมากครับพี่
สวยครับ
โอ้ ฝนตก ชิงชิง ไปเลย เขาถ่ายรูปพวกเราด้วยมือถือเขา
ช้างน่ารักมาก ช้างน่ารัก
อย่าเอาร่มมาบังวิวสิจ๊ะ
ให้อาหารช้างทางนี้ไหมครับผม
อาทิตย์
เรือไข่ลามเจ๊
น้องหิวแล้วน้องรู้นะ
เหรอ นี่เข้าตรงนี้ไม่มีฝนพี่แบงค์
เรือไข่ลามดีกว่า
เข้ามาในนี้ ไม่ต้องกลางก็ได้ เข้ามาในนี้ไม่มีฝน
พี่ถ่ายรูปกับน้องได้นะครับ ตัวนี้ก็จะกอดได้นะครับพี่วางของก่อนได้เลยครับมาแล้วให้คุ้มเลยครับตัวนี้จะกอดได้นะครับผม
กอด กอดได้เลยเหรอ กอดได้เลยเหรอ
ครับ แต่ต้องเข้ายืนทีละคนนะครับเพราะน้องงวงสั้นครับกอดได้ทีละคนครับ
กล้าไหม
ครับผม
ไปไปไป
ตัวไปเลยเขากลัว
เจ๊ให้กอดดิเจ๊
เดี๋ยวเอากล้วยให้น้องก่อนน้องจะได้อารมณ์ดี
ถ่ายรูปก่อนก็ได้ครับพี่แล้วก็
มา
ไม่ให้ครับผม
อ๋อ น้องหิว
เป็นรางวัลเขาครับ
พี่แบงค์เอามือถือให้พี่เขาถ่ายให้สิ อันนี้ของหนูเป็นวิดีโอ ตัว ตัวเองไม่ให้เอามือถือให้พี่เขาถ่ายรูปให้
ก็น้องก็จะมากอดครับน้องก็จะ
มือถือตัวเองอยู่ไหน มือถือตัวล่ะ
ฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
<laughs> มือถือตัวเองอยู่ไหน
เอากล้วยน้อง น้องหิว
ไม่ครับเพราะว่าเขาจะกิน
ที่รัก
อันนี้คือเขายัง3 ขวบก็เพิ่ง3 ขวบ
อ๋อ
ยัง
มือถือตัวอยู่ไหน
ครับพี่มองกล้องเลยครับ1 2 3ครับผม ได้เลยครับพี่ได้เลยพี่ผู้หญิงเอาเข้าได้นะครับ
ไม่เอาไม่เอากลัว
เอาซื้อให้น้อง ซื้อให้น้อง ไปน้องหิว ซื้อสองอันเลย โอ้ลงหนักจริงๆด้วย
ยิ่งผมไม่มีอยู่ไปตักแต่คน
50ใช่ไหม
ครับผมเอากี่ตะกร้าครับ
อ๋อ สองอัน
ครับ2 ตะกร้าครับ
อาที่รัก ถ้าจะเดินออกไปนะ หัวเปียกหมดแล้วเข้ามาหน่อย ตัวเองน่ะ
<chuckles> น่ารักนะ
แต่พี่ต้องกางร่มนะครับเพราะว่ามันลงหนักแล้ว
ไม่ไป ได้ได้เออ
ตัวเองแหละ
ไม่ใช่กล้อง
มาตรงจังหวะเลยครับ
มาเจอฝนตลอดเลยครับ
ครับพี่เอาร่มไปกางให้พี่ก็หน่อยก็ได้ครับ
<laughs>
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ ตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่ก็ป้อนได้นะครับ
อ่ะ น้อง
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะโอ
มัน มอง้ไม่เห็นชัด มันเห็นไม่ชัด
นี่ครับ
ตัวใหญ่มาป่ะตัวใหญ่มา
ฝั่งนู้นเลยครับ ใช้ตัวใหญ่
ขอมารอให้ทำนะ
เป็นคนนวดให้หน่อยก็ได้
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่
เองหัวหน้านี้
ไม่ได้ถ่ายรูปพี่เลย
ก็หนูบอกว่าให้เอากล้องให้พี่เขาแบตหนูจะหมดไง
อ๋อ นะ เออ
หนูถ่ายวิดีโออยู่
อ่ากินมา เยี่ยมอืม
เฮ้ยคนโกงอ่ะ นี่
อ่ารู้รู้รู้
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
มาจังหวะพอดี
มองหน้ามืออะไรมาอาบน้ำมาเช้านี่ มวยหมอน
ลืมมันเป็นวิดีโอไม่ใช่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปางช้างนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นวิดีโอไปแล้ว ดูน้องโชว์ใหญ่เลย
ไปกินกาแฟไอติม ไปกินกาแฟ
คืออะไร โชว์เหรอ
โชว์ใช่
แต่ว่าตอนนี้ฝนตกมั้งเนาะ
โชว์ใช่ไหม เดี๋ยว
ไปเผื่อสาย ก็คือตรงปางช้างมีห้องน้ำบริการอยู่นะคะ ห้องน้ำสวยมาก วิวข้างในปางช้างสวยนะ สวยมากเหมือนกัน สวยไม่แพ้สกายวอล์กเลย แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีร้านอาหารอยู่ข้างในอยู่นะคะ ก็คือสามารถทานขนมนมเนยตรงนี้ได้